เจ้าเหมียวๆ พุทธสถานวัดโป่งชัยยามบ่ายๆก็จะมา นั่งเล่นพักกันอยู่ตาม สนามหญ้า ถึงแม้ว่าสนามหญ้าจะไม่สวยไม่งาม เหมือนกับสนามหญ้า ที่อยู่ตามชุมชนเมือง แต่เหมียวๆเขาก็นอนเล่นกันอย่างมีความสุข เพราะเป็นธรรมชาติที่เขาคุ้นเคย ที่เขาอยู่มาตั้งแต่เกิด เหมียวเหมียว เหมียวอันนี้คือแม่ ผสมสี จะมีสีหลากหลายผสมกันอยู่ในตัวหนึ่ง ในตัวเดียว ทั้งนี้แม่เนื้อ แม่เนื้ออ่อน เดินมาหา แม่จำปี แม่จำปีก็มานั่ง พักผ่อน ซึ่งเป็นแม่ลูกอ่อน ด้วยกัน อยู่ไกลๆโน้นเป็น เจ้าสาวพุ่มพวง เจ้าสาวพุ่มพวง ไปไหนก็ต้องเสริมสวยตลอด ครับ เดินมานี้ พี่สีน้ำ พี่สีน้ำ เป็นเจ้าสาวเหมือนกัน เจ้าสาวสีน้ำ มาด้านนี้แม่สีเทา แม่สีเทา นั่งพักผ่อนก็ ทำความสะอาดเนื้อตัวไปด้วย เพราะยังเลี้ยงลูกอ่อนอยู่ เลี้ยงลูกน้อยอยู่ ถัดมาทางนี้อันนี้พ่อหนุ่ม หนุ่มทั้งคู่เลย อันนู้นอันนี้เจ้า ด่างหางมน นี่เจ้าวุ้นอ่อน ทางนี้ แม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายเพิ่งเป็นคุณแม่ เป็นคุณแม่ใหม่ๆคลอดลูกใหม่ให้หลานมา สามชีวิต แม่เนื้อลายแข็งแรงแล้วอ๋อแม่เนื้อลายแข็งแรงแล้ว เลี้ยงลูกดีๆนะคะ ลูกดีๆนะคะ เดี๋ยวโตขึ้นมาจะได้วิ่งเล่นกัน วิ่งเล่นกันเต็มวัดนี่เลย เนาะ วิ่งเล่นกันเต็มวัดนี่เลยสนุกเฮฮาเลย สนุกเฮฮาเต็มวัดเลย มามุมนี้เจ้าสีทองน้อยเล่น เล่นซ่อนแอบกับพี่สีน้ำไอ้เลอ เล่นกันสองสาวสองหนุ่ม สองพี่น้องหนุ่มสาว สองพี่น้องหนุ่มสาวกำลังเป็น หนุ่มน้อยอยู่หนุ่มน้อยกับสาวน้อย กำลัง วิ่งเล่นกัน มาคุยกับแม่เนื้อลายหน่อย แม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายแม่น้อยลาย มีลูกใหม่ ท้องใหญ่ทำไมเกิดลูกให้แค่สามตัวเอง สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน แม่เนื้อลายกับแม่พุ่มพวงเจ้าสาวพุ่มพวง แม่สีเทาคุยแล้วจะพูดอะไรหน่อยไหมคะ จะพูดอะไรจะคุยอะไรหน่อยไหมคะ หืม มาทางนี้ก็ แม่ ครับ ทางนี้แม่น้ำตาลลาย แม่น้ำตาลลายอยากจะพูดอะไร อยากจะบอกอะไรหลวงปู่คะ น้ำตาลลายจะบอกอะไรหลวงปู่หรือ ฮะ จะบอกอะไรหลวงปู่หรือคะ ไปเล่นกับเขาไปเนาะ ไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วจะได้สนิทกันเนาะ ไปไปเล่นกับเพื่อนๆจะได้คุ้นเคยกันเนอะ เล่นแล้วก็เรียกพักผ่อนด้วยกันนะไปเร็ว จะได้คุ้นเคยกัน ไปเลยกระโดดขึ้นเลยตึ๊บ อ่าขึ้น ขึ้นเลยโอ้โหเก่งมากเลย ไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วไปเล่นกับแม่สีเทาเนาะ เป็นแม่ เป็นแม่เหมือนกัน แม่น้ำตาลลายเล่นกับแม่สีเทา อ่ะคุยกันหน่อยเนาะคุยกันหน่อยสบตากันหน่อย เออสบตากันหน่อยค่ะ เนาะรู้จักกันไว้เนาะคุยกันดีๆนะคะ ครับเล่นกันอยู่ด้วยกัน รักกันเนาะ รักกันด้วยความรักด้วยความสามัคคี มีเมตตาต่อกัน เจ้าสีหนุ่ม เจ้าสีหนุ่มกับ แม่น้ำตาลลาย ดูแม่น้ำตาลายก็อยากจะเล่นด้วยเนาะ อยากจะมาเล่นกับเพื่อนๆ อยากจะเข้ามาหากัน ก็ยังเขินอายอยู่เนาะ ความไม่คุ้นเคยกัน ครับ ส่วนคนที่มีเพื่อน มีเพื่อนสนิท ก็สามารถช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันได้ อีกคนหนึ่งเกาหู อีกคนหนึ่งคันก็เกาเปลี่ยนกันได้เนาะ ส่วนแม่น้ำตาลลายนี่สิ แม่น้ำตาลลายเพิ่งจะ เข้ามาอยู่ใหม่ ยังหาเพื่อนสนิทไม่ได้เลย เวลาต้องการจะเกาหูเกาหัวก็ ไม่มีใครช่วยเนาะ ครับ ดังนั้นคนเราก็เหมือนกัน คนเราถ้าอยู่โดดเดี่ยวสังคมไม่มี เวลามีปัญหาขึ้นมาก็ ไม่รู้จะหาพึ่งใคร ไม่รู้จะให้ใครช่วยได้เนาะ ดังนั้นสังคมมนุษย์ กับสังคม สัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็ต้องมีสังคมเหมือนกัน ครับ เพื่อจะได้ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน เพราะว่า เราเกิดมา อยู่ร่วมร่วมโลกใบเดียวกัน สิ่งใดที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเนาะ เป็นเพื่อนกันได้ คนที่มีความรู้กว่าก็ช่วยแนะนำผู้ที่ มีความรู้น้อยกว่า ให้รับรู้ ให้รู้ทัน รู้ทัน รู้ ภัย รู้แห่ง รู้แห่งสัจธรรม รู้สัจธรรมว่า สัจธรรมนั้นมีจริง ทุกชีวิตที่เกิดมาก็ ต้องเป็นไปตามสัจธรรม คือเป็น วัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิด เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีใครยั่งอยู่ ยั่งยืนยงคง อยู่ได้ยืนยาว ดังนั้นช่วงที่เรามีชีวิตอยู่นี้ เราก็จงรัก สามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน มีความรัก มีความเมตตาต่อกันและกันครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้ให้กับ เอฟ ซี เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยอวยชัยให้ เอฟ ซี ผู้มีเมตตาทุกคนทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ